เอาแล้วพี่น้องกันเนาะ มาบัดนี้เสาเฮือนเพิ่นกองจิงเข่งอยู่พี่น้องกันเนาะ เออ อันนี้บ่เปลี่ยนจากห้องน้ำนะ ตอนนี้เพิ่นเอาเทห้องน้ำให้บ่ โอ้ อ้าวพี่น้องเอ้ย เรื่องปลด เอาพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมากันเนาะ อยู่กับต้นใบมันเขียวอุ้งยุงอยู่พี่น้องกันเนาะ โดยสบายดีเด้อเด้อ โดยสองคนแม่ลูกคือเก่า ที่เหลือไปเซเบิด
โดย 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 เหลือบ่ได้มา เอื้อยหันไปหากินนำแม่เพิ่นเลยว่า โอ้ย แม่เฮาไปหากินมาเมื่อยแหละ เฮาบ่ได้ไปนำเจ้าเด้อว่ะ ไปหาหน่อไม้ กลับมาสวยก็เลยว่า กลับมา
โดย โดยพี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เบิดคู่สู่ทุกคนพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่เฮือนแม่น้องนิงพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่แม่นเฮือนดอก อยู่ที่เพิ่นพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ได้กระตูบเพิ่นนี่ได้พี่น้องเอ้ย ต้นเนาะ อ๋อ อยู่สองคนแม่ลูกคือเก่าเนาะ ที่เหลือบ่ได้มาคือเก่าพี่น้องเอ้ย
โดย วานนี่มาเบิดวานนี่ โดย
วานนี่มาเบิดบ่ แต่สิมาวานนี่เฮาบ่ได้มาเนาะ
โดย
แม่นๆ วานนี่เฮาบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย
แล้วเฮาก็หาอันนั้นมามัด เอาลวด
จักเราเฮ็ดหัวแบบใดเนาะเพื่อนเนาะ ตัวหนึ่งกับเขานอก ตัวหนึ่งกับเขาใน
ตัวนี้ลักมันบ่เซิง ลักมันเข้ามาโพด เฮาเลยตอกบ่ได้ เฮาก็
เออ อ๋อ โอ้ มันเพิ่นถ้ารุ่นเบิ่งนะพี่น้อง <coughs> สิได้จักโลเด้เนาะ เป็นหัวได้มันนี่ แต่มันเป็นมันเก่าจักสิได้บ่แล้ว
แม่น สิซื้ออยู่บ่
จังหวะ
มัดก็ได้
เครือยานาง
โดย น่ะ ดึงเข้า
บ้านโพนสิมนี่บ่ได้คักหยังพี่น้องเอ้ย คักแต่ยานาง แม่น อึด ยานางอึดบ่ ยานางอึดได้บ้านเฮานี่ แม่น
ยานางหลายเนาะ ยานางผัดอึดหน่อไม้ บ่ โอ้ เป็นโคกเด้เนาะ โอ้
แม่น มันต้องเข้าดงพู้นละ คันบ่เข้าดงเข้าป่านี่บ่ได้ดอก สิย่างขี่รถจักรไปฮูดเอาคืออยู่พี้บ่ได้ดอก
เมือปลูกเห็ดข้างบ่ยาว ข้างยานาง อยู่ปากเซ อยู่บ้านผัวข้อยกะอึดได้ กะเอามาปลูกอยู่เฮือน ปลูกกะเห็ดข้าง เห็ดข้างคือข้างภูนี่
หึ จ้า จ้า
มันกะสบายเนาะ โดย เห็ดคือข้างภูนี่
ก็ได้เนาะ ฮากยานางนี่บ่ยาวคิดว่ามันสิเป็นฮากฝอยๆเด้อพี่น้อง บ่แม่น เป็นฮากแก้ว <coughs> เขาโหลผู้ใหญ่เลย
แม่น ใส่หลายหลายแนว เฮ็ดแนวอันพันหญ้าก็ได้
แม่นๆๆฮะ อันนั้นมันเนาะ เครือมันนะพี่น้องเอ้ย ตะกี้กับเอาแต่นี้แหละ เอาเครือมันไปเฮ็ดไผ่หญ้าพี่น้อง
อันโดย โดย แต่ละแนวมาทั่วมันยังก็ได้
โดย เหื่อแตก เหื่อไหลไคย่อยแล้วกะ
เหื่อไหล
เหื่อไหลกันเนาะเจ้ากันเนาะ
เหื่อไหล ฮอด หัดเบากะโตได้
แม่น แม่น แต่เหื่อเฮาออกได้ เหื่อมีแฮงนะพี่น้องเอ้ย บ่าวยาวคนหนึ่งพี่น้องเอ้ย ที่เหื่อนี่ไหลหลุดๆเนาะนี่
แม่น เหื่อออกไปเสียเบา
เหื่อหลายเฮานี่ก็นี่
มีแฮง
คนที่บ่มีเหื่อก็แม่นบ่าวจันทร์พี่น้องในทีมงานนี่ ฮ้อนหมู่นี่นังเหื่อไหลขย่อยเล่านี่แฮง <coughs> เงือดอยู่แล้ววะ <coughs> เลขออกแล้วมื้อนี้เนาะ
<laughs> จักแหละ <laughs> โอ้ย เพิ่นมาถามเฮามื้อน่ะฮะ เพิ่นยังบ่ได้มาให้โชค บ่แล้ว มันเฮามาอยู่เพิ่นแล้วเพิ่นสิให้โชคเฮา บ่ โอ้
เลขงูบ่มื้อนี้ เลขหน้าออกก็ได้ แม่น อันสร้างรถแล้วบอกว่าเลขหน้าหลังคาได้ออกแล้ว ยังเกิดได้ของเจ้าแล้วบัดนี้
นี่ <laughs> จักแหละ โอ้ย เพิ่นมานั้น เพิ่นมาถามซื่อๆมื้อน่ะฮะ เพิ่นเห็นคนหลาย เพิ่นเลยมาถาม
คนหลายก็เลยมาถามเบิ่ง
เออ
มาแต่ไสติ อันนี้เสียมเจ้าบ่ นี่คือเสียมเพิ่นนี่ โอ้ ระวังบ่เห็นเด้อนี่
โดย มาไส แม่น เสียมข่อย เฮาไว้ตรงนี้มันเป็น เฮาเลยเสื่องไว้ป่า
อ๋อ ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย มานำกัน
มื้อเว้นนี่หั่น 12 โมงแดด แดด แดดเลย แม่น สิบ่ไหม้ติบัดนี้
เย็นแล้วบัดนี้เนาะ ปาด อย่าเอาแน่ ค่อยจูดไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ค่อยจูดไปทีละเทื่อหน่อยนะเนาะ อ๋อ มาบัดนี้บัด จักต้นนี่เอ้ย
15
อ๋อ เห็นเสาแล้ว เป็นอะไร <laughs> เห็นเสาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มาบัดนี้เสาเฮือนเพิ่นกองจิงเข่งอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เออ อันนี้บ่เปลี่ยนจากห้องน้ำนะ ตอนนี้เพิ่นเอาเฮ็ดห้องน้ำให้บ่ โอ้ อ้าว พี่น้องเอ้ย เรื่องปลดทุกข์นะ ปลดหม่องใดก็ได้ก่อนดอกก่อนนี้เนาะ หาหม่องปลดก่อนพี่น้องเอ้ย พู้นแหละ เข้าป่าเข้าดงก่อนพี่น้องเอ้ย เอาเสาเฮือนเสาซานเฮาไว้ก่อน ดีที่สุดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าแต่กี้เฮากับผู้หนึ่งแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ สัญจรเข้าแต่ป่าพู้นแหละ เต้นลงเข้าป่าช้าพู้นแหละ กินบ่มีห้องน้ำ
ดีใจ ดีใจได้เห็นเสาเลย โดย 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 เพราะว่าเฮาก็อยู่มาก็มันบ่เคยมีห้องน้ำเลยแหละ ก็เลยว่า โอ้ย อดเอา
โดย บ่ยาวก็ชินเลย ชิน บ่มีห้องน้ำห้องในนี่แหละ แต่ว่า แต่ว่าคุมื้อนี้บ่ได้ มัน
บ่ได้เด้ เป็นบ้านคนหมดแล้ว
มันเป็นบ้านคนหมดเลย แม่น แต่กี้นี่บ่แม่นเว้าดอก ตอนเช้า ตอนเช้านี่ไคแน่พี่น้องเอ้ย เพราะต้องไปป่าช้าพุ้นเด้ ไปป่าช้าได้บ้านเฮาน่ะ
โอ้ เออ ป่าช้าพุ้น ถ่ายบอกแล้วก่อน
บอกก็มันจำเป็นเลย ປ່າຊ້າແລ້ວ ໄປແຄມປ່າຊ້າ ຫຼຽວໆໄປນີ້ ໂອ້ຍ ເພິ່ນນັ່ງຍິ້ມຢູ່ຈັກແຫຼະ.
ເພິ່ນກໍຊິຖາມຕິ.
ແມ່ນ ແຕ່ມັນບໍ່ໄດ້ມີແຕ່ເຮົາໄປ ເປັນສາຍຍ່າງໄປຖ່າຍຕອນເຊົ້ານະພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່
ແຕ່ວ່າອຸກໃຈຕອນໃດ? ອຸກໃຈຕອນກາງຄືນ.
ໂອ້
ຊ່ວງແລງໆ ຊ່ວງຊິຄ່ຳນີ້ ຊິໄປປ່າຊ້າກໍຢ້ານມັນຄ່ຳແລ້ວບາດນີ້ ຊິບໍ່ໄປກໍມັນຍັງເວັນຢູ່ນະ ພໍດີຍັງທຸ່ມໆຢູ່ນີ້. ໂອ້ ອຸກໃຈເລີຍພີ່ນ້ອງຕອນນັ້ນ. ເວົ້າພື້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃນຊານເລົ້າຕະກີ້ນີ້ຈົນບໍ່ ຍ່າງໄປຈົນບໍ່ໄດ້ ກິນນະ. ເອົ້າ ມັນຈຳເປັນໄດ້ກິນບໍ່ມີຫ້ອງນ້ຳພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ຄຸມື້ນີ້ສະອາດສະອ້ານຂຶ້ນເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຫ້ອງນ້ຳຫ້ອງໃນຫຼາຍແລ້ວເນາະ.
ຫ້ອງນ້ຳຫຼາຍໂພດ.
ແມ່ນ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ອີກ ເຮັດຄືເກົ່າບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່ານີ້ມັນຍັງພໍມີຢູ່ນີ້ ມີ ຍັງພໍມີປ່າໃຫ້ນັ່ງຢູ່ເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ມີເດ້ເນາະ ມີແຕ່ປ່າມັນເຮົານີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ກ້າເຂົ້າດອກ.
ໂຢ ມັນປວດມານີ້ກໍກ້າກັນໄດ້ເຮົາ.
ແຕ່ລະຊິດ່າ.
ເຮີ້ຍ ລາວບໍ່ເຫັນດອກ.
ພຸ້ນແຫຼະ ພຸ້ນ ພຸ້ນແຫຼະ ທາງນັ້ນຍັງບໍ່ມີເຮືອນຄົນ.
ໄລ່ວ່າມີປ່າວ່າຊັ້ນນະ. ໂອ້ຍ ເຮົານີ້ກໍບໍ່ໄຫວມາ ລິບເຂົ້າເດ້ເຮົາປ່າ.
ຖືສຽມແລ້ວ ເຮົາຕ້ອງຖືສຽມໄປນຳ.
ແມ່ນ ຕ້ອງຂຸດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ.
ມັນຈະສະອາດຂຶ້ນເນາະ. ພາກັນກິນເຂົ້າກັບຫຍັງ ມື້ນີ້ໄດ້ຫຍັງກິນ?
ມື້ເຊົ້ານີ້ຫັ້ນ ເຊົ້າກັບເພນລະກິນຊຸບໜໍ່ໄມ້.
ໂອ້ ເຊົ້າກັບເພນນີ້ກິນຊຸບໜໍ່ໄມ້. ເຊົ້າກັບໜໍ່ໄມ້ ເພນກັບໜໍ່ໄມ້.
ເຊົ້າກັບເພນອັນດຽວກັນ. ເອົ້າ ເພາະວ່າເຂົ້າເພນເຮົາຍັງບໍ່ໄດ້ກິນ.
ອໍ
ເຮົາມາກິນເຂົ້າເຊົ້າຕອນ 10 ໂມງເຄິ່ງນີ້ 10 ໂມງເຄິ່ງ 11 ໂມງຫຍັງອະ.
ອໍ ເຈົ້າກິນເຂົ້າສວຍກັນກັບເຮົາເນາະ.
ເຮົາໄປຫາກິນເດ ຫາກິນມາ ເຮົາເພື່ອໃຫ້ເຮົາເຮັດກິນແລ້ວເດ້.
ອໍ
ກໍເລີຍເປັນເຂົ້າເຊົ້າເຂົ້າເພນດຽວກັນເລີຍ.
ເຮົານີ້ຍັງເຂົ້າເພນກໍຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເດ້ນີ້. ກິນແຕ່ເຂົ້າເຊົ້າ.
ຊຸບໜໍ່ໄມ້.
ບໍ່ ບໍ່ກິນ.
ປີ້ງປາດຸກກໍມີ.
ບໍ່ ເອີ ເຮົາກິນດີ FC ດ່າເຮົາເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ຍ ດ່າຫຍັງ ມີຫຍັງກໍກິນນຳກັນ.
ພໍແລ້ວບໍ່ ຕອກຫົວນີ້?
ຍັງຂ້າງນັ້ນ.
ຍັງຂ້າງນັ້ນ.
ໄປຕອກຂ້າງນັ້ນ.
ຕອກກໍແລ້ວ.
ເພາະວ່າໄມ້ເຮົາມັນເຫຼືອ.
ໂດຍໆ.
ກໍເລີຍຊິຕອກໄວ້. ແມ່ຊິໄດ້ອອກໄປນອກ ອີຫຼ້າຢູ່ໃນເດ້ ແມ່ຕອກໄປນອກ.
ມັນກຳລັງງາມພີ່ນ້ອງ ພໍໄດ້ຮົ່ມຕົ້ນມັນນີ້ແຫຼະເນາະ. ໜູຢ້ານໜີໄປແລ້ວ ໜູນີ້ເຮົາວ່າ ມັນແປນເດ້. ມັນແປນແຫຼະ. ເບ້ຍ ເບ້ຍຫຍັງດຸ ອັນ ໂອ້ ໂຕ ໂຕ ອ້າວ ມັນມີອັນວ່າໜາມບັກຈັບຢູ່ ເຈົ້າຄືຊິໃສ່ເອີຍ?
ເອົາ ມັນເຫຼືອ ຕັ້ງບິດຫັ້ນ ຕັ້ງບິດເຮົາກໍຫົວອອກມາໃໝ່ແລ້ວ ເຮົາຢ້ານນ້ຳບໍ່ພໍເດ້.
ອໍ
ໄມ້ໄຜ່ເພິ່ນຖາມວ່າເຮົາຊິຊື້ມາໃສ່ໃນຮົ້ວນີ້ແຫຼະ ເຮົາຢ້ານນ້ຳບໍ່ພໍເດ້. ກໍເລີຍຖາມເລີຍ ເຮົາກໍນັ້ນ ພໍດີເພິ່ນຕັດໃຫ້ເຮົາ ຕັດໃຫ້ເຮົາແລ້ວ ເຮົາມາແປງຮົ້ວບັດນີ້ ມາແປງເພິ່ນນ້ຳບັດຄໍບັດນີ້ ຖ້າເພິ່ນຕັດໃຫ້ເຮົາແຫຼະນະ. ເຮົາເດ້ຈະເປັນເພິ່ນຕັດໃຫ້ ເຮົາກໍເລີຍເອົາມາຊະ.
ນີ້ນ້ອງນິງໂຊກດີເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຊື້ທີ່ພ້ອມຮົ້ວເລີຍນີ້.
ໂດຍ.
ໄດ້ພ້ອມໜອງຈັບເລີຍ.
ຄົບຊຸດ.
ຄົບຊຸດເລີຍ ລັກຮົ້ວພ້ອມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປຊື້ກໍຫຼັກກໍ 10,000 ພຸ້ນເດ້ນີ້ນະ.
ແມ່ນ.
ຂີ້ໄຮ້ງາມບໍ່ກ່ຽວພີ່ນ້ອງເອີຍ 10,000 ນ້ອຍໃຫຍ່ກໍ 10,000.
ເຮົາຊິເອົາແຕ່ໂຕປາຍມັນ ໂຕເບົານີ້ເຮົາມາເຮັດຮົ້ວ. ໂຕໃດມັນໜັກແລ້ວເຮົາຊິເອົາໄວ້ ຢ້ານມີ.
ໂອ້ ໝ່ອງນີ້ເພິ່ນຍັງເຄຍທາງບໍ່ແລ້ວຢູ່ເນາະ.
ແມ່ນ ຍັງທົນ.
ໂຕ ໂດຍ ໂດຍ.
ເລີຍໄປຍາວ.
ພໍ່ໃຫຍ່ນັ້ນດີບໍ່ຕັດລົງນີ້ເນາະ. ເກັ່ງນີ້ພໍ່ໃຫຍ່ນັ້ນກໍໄດ້.
ນີ້ ອັນນີ້ກໍບໍ່ຖືກ ແລ້ວຈັ່ງຄົມເຂົ້າຕອກທາງນີ້ກ່ອນ.
ອັນນີ້ນີ້ເພິ່ນຂາຍແລ້ວບໍ່? ຖາມເພິ່ນແລ້ວບໍ່?
ອັນນັ້ນ ດິນນີ້ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຂາຍ.
ແຕ່ຍັງເປັນຂອງເພິ່ນຢູ່ບໍ່?
ແມ່ນ.
ອໍ ຢ້ານຊິແມ່ນປຸກເອງຢູ່ຈ້ະ.
ດິນຕົ້ນຂອງຂ້ອຍນີ້ກະຂອງເພິ່ນໄດ໋ນີ້.
ຂອງບ່າວໂສບໍ່?
ບໍ່ ຂອງເພິ່ນພໍ່ເຖົ້າພໍ່ໃຫຍ່ຫັ້ນນະ ແລ້ວລາວຂາຍບ່າວໂສ ບ່າວໂສມາຂາຍຕໍ່ອີກ.
ອໍ
ນີ້ລາວຈັ່ງຫຍັບອອກມາໃຫ້ໄດ້ນີ້ ພໍ່ໃຫຍ່ໄດ້ຫຍັບດິນໃຫ້ເຮົາ.
ທີ່ຈິງມັນຢູ່ພີ້ບໍ່ເອື້ອຍ?
ແມ່ນ ຢູ່ພີ້. ແຕກແລ້ວເດ້ເນາະ ມັນແຕກແລ້ວ ຕອກເຂົ້າຢູ່ບໍ່ລະ? ຕະປູ ຕະປູຫົວ.
ຮຶບ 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 ຍັງນະ ຍັງນະ. ເຮັດແຕ່ກັນໃນນີ້ເນາະ ຄັກແທ້.
ຈອງດຶງເຂົ້າໄປ.
ຈອງດຶງ. ຜູ້ຢູ່ໃນ ຜູ້ນີ້ຄືຊິຕິ ຄືຊິປະແມ່ຍັງບໍ່ໄດ້ນະຜູ້ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ຕະຫຼອດເດ້.
ເພາະວ່າແມ່ເຫັນໄປນຳແມ່ຕະຫຼອດ.
ນອນກໍຍັງນອນນຳແມ່.
ລອງດີດກັບເດີ.
ເອີ ແມ່ນ ເພິ່ນນະ ເຮົາຕ້ອງໄປຕອກອີກ. ເອົາຕົວນີ້ກ່ອນ. ເອົາຕົວນີ້ກ່ອນ ມັນຈັ່ງແໜ້ນ.
ໄມ້ຈັງໄຟນີ້ກໍຊື້ລຳລະ 10,000 ເດີພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ.
ແພງ.
ເຮົາແກ່ມາເອງ.
ເຈົ້າແກ່ໃຊ່ນະ? ບໍ່ວ່າ.
ອ້າວ ອັນນີ້ແຫຼະ.
ໄດ້ໃຊ່ບໍ່?
ໄດ້ ດຽວດຽວ ດຽວດຽວເລີຍ.
ພ້ອມແລ້ວຊະເຮົາ.
ຢູ່ເລີຍນັ້ນ ຢູ່ແລ້ວເນາະບັດນີ້.
ຢູ່ແລ້ວ ເພາະວ່າມັນຕອນນັ້ນມັນດຶງໄວ້ນັ້ນເດ້. ຢາດງົວກໍບໍ່ມີສິດເລີຍເນາະ ບໍ່ມີສິດເຂົ້າໄດ້ງົວນີ້.
ເຮົາຢາກປູກຫຍັງກໍໜາໄປເລີຍ.
ບໍ່ມີສິດເຂົ້າເລີຍພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີສິດຢື້ຄໍເລີຍ.
ເອົານີ້ ຢ້ານມັນເຫຼືອ.
ຍອດນີ້ມີແຕ່ນັ້ນບໍ່ເອີຍ? ຍອດ ມີແຕ່ຍອດເສົານີ້ບໍ່? ຍັງອື່ນເພີ່ມເຕີມມັນຍັງທັນໄດ້ມີບໍ່?
ບໍ່ ຍັງບໍ່ມີ ມີແຕ່ເສົາ. ດຶງເດີ
ຍັງທັນໄດ້ມີຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ລາວກະເປັນຄອບຄົວທີ່ເລີ່ມຕົ້ນຈາກສູນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເລີ່ມໃໝ່ເນາະ. ໂດຍ ໃນອັນທີມງານເຮົາໃນຕອນນີ້ ໂດຍ ກໍມີຄອບຄົວແມ່ນ້ອງນິງທີ່ຍັງບໍ່ທັນມີຫຍັງ ໄດ້ແຕ່ດິນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເປັນຄອບຄົວເລີ່ມຕົ້ນໃໝ່ ຕອນນີ້ໄດ້ເສົາມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ 15 ຕົ້ນເນາະ. ອໍ ຍິນດີນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ເສົາ 15 ຕົ້ນ.
ກິນມາທາງນີ້ລູກ ທາງນີ້ມັນແຕກ.
ແຕ່ກີ້ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຊິເຮັດຫ້ອງນ້ຳໃຫ້ເນາະ. ໂດຍ ແລ້ວເພິ່ນປ່ຽນເປັນຊື້ເສົາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ນ ຫ້ອງນ້ຳນີ້ເຮົາກໍຢາກໄດ້ຢູ່ດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າເອົາເສົາກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນສຳຄັນກວ່າເນາະ. ຕົວນັ້ນເຮົາປົດທຸກຢູ່ໃສກໍໄດ້ດອກ.
ແມ່ນ.
ຍັງພໍໄດ້ຢູ່ ມັນເປັນປ່າເປັນຫຍັງ ຫຼືວ່າຂໍເຂົ້ານຳໝູ່ນຳຄູ່ກ່ອນກໍໄດ້ ຖ້າຈຳເປັນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຮົາໄດ້ຫຍັງກໍເອົາ.
ໂດຍ.
ໄດ້ຫຍັງກໍດີໃຈແລ້ວ ເຮົາບໍ່ມີບຸນວາສະໜາແລ້ວຊິມາໄດ້ສ່ຳນີ້.
ໂດຍ.
ບໍ່ເຄີຍຄິດເຄີຍຝັນວ່າຊິໄດ້ດິນໄດ້ດອນ.
ທາງພໍ່ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາບໍ່?
ບໍ່ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາ ເພາະວ່າເຮົາເຮັດວຽກນຳເພິ່ນຂາດເດ້ມື້ນັ້ນ.
ລາວ ເພາະວ່າລາວມີວຽກ ລາວເຮັດວຽກປະຈຳຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ມັນ ເຮົາເຮັດນຳວຽກເພິ່ນ.
ລາວຕ້ອງເຮັດວຽກປະຈຳຕະຫຼອດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄັນມື້ໃດເຮົາບໍ່ໄດ້ມາ ບໍ່ຍາວ ເຮົາຢູ່ເຮືອນຄ່ະ ເຫື່ອເຮົາບໍ່ໄດ້ອອກ ຈັກມັນເປັນໃດ ເຈັບຫົວເຈັບຫາງ.
ມັນເມື່ອຍບໍ່? ແມ່ນນັ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ແມ່ນຫຍັງໃດ ເຮົາກໍມາເຮັດວຽກເຮົາເມື່ອຍຢູ່ ແຕ່ວ່າເຫື່ອເຮົາອອກມັນມີແຮງ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ຮ້ອນໜັກຕົນໜັກໂຕຢູ່ແມ່ນ.
ໂອ້ ໂທ້ ບັດ <coughs> ແມ່ເບັງອອກ ເບັງອອກ ບໍ່ລູກບໍ່ຈ່ອຍລົງ ຈ່ອຍລົງ ໄດ້ແນວພໍ່ນະຜູ້ນີ້.
ແມ່ກໍຢາກຈ່ອຍ ຍັງບໍ່ຈ່ອຍ.
<laughs>
ຊີ້ນປາກໍບໍ່ໄດ້ສູ່ກິນປານໃດ.
ໂອ້ ມັນບໍ່ກ່ຽວອະໄລ ມັນຢູ່ກຳມະພັນນະ.
ແມ່ນ.
ກຳມະພັນຄົນຊິຕຸ້ຍອະ ດົມເອົາສ່ຳນີ້ກໍຕຸ້ຍ.
ແຕ່ກ່ອນກໍຈ່ອຍເດ້ຂ້ອຍນະ.
ອໍ.
ມາຕຸ້ຍຕອນໄດ້ຜູ້ນີ້ແຫຼະ ໄດ້ຜູ້ນີ້ ນ້ອງນິດນີ້ແຫຼະ.
ອັນກຳມະພັນ.
ມາລູກ ໄປກ່ອນ.
ຊຸມເຮົານີ້ຈ່ອຍເດ້ ຖ້າວ່າບໍ່ໄດ້ ຖ້າເຮັດວຽກໜັກ ຖ້າບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າຫຼາຍນະ ໂປບໆລົງໄດ້ຊຸມເຮົານະ.
ໂອ້
ແຕ່ວ່ານີ້ຊຸມເຮົາກິນເຂົ້າຫຼາຍຊື່ເດ້ນະ.
ຂ້ອຍພັດກິນບໍ່ກິນກໍມີຄົນຕຸ້ຍເດ້. ແມ່ລາວກໍຕຸ້ຍ. ຄັນບໍ່ກິນກະເພາະຂຶ້ນຄືກັນລະຂ້ອຍກະ.
ແມ່ນໆ.
ແຕ່ຕຸ້ຍຫາຕຸ້ຍຄືເກົ່າ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ກິນເຮົາຕ້ອງກະເພາະ ເປັນກະເພາະ.
ມື້ນັ້ນເກັບເນາະ ເກັບພື້ນໃສ່ກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງນັ້ນກໍຫຼາຍມື້ເດ້ເນາະ.
ແມ່ນ ຫຼາຍມື້ເດ້.
ລົງຫຼາຍມື້ເລີຍ ມື້ອື່ນກໍແລ້ວດອກພີ່ນ້ອງ ມື້ອື່ນກໍເກັບຈູດບາດ.
ຂ້ອຍກໍຢາກໄດ້ຢູ່ ຂ້ອຍບໍ່ມີແນວຕັດ.
ອໍ ໄດ້ພື້ນນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ ໄດ້ໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ ບໍ່ມີແນວຕັດ. ເບິ່ງຕອກມື້ວານຍັງມືໂພງເບິດ.
ເອີ
ບໍ່ໄດ້ເຈັບນະ.
ບໍ່ໄດ້ເຈັບບໍ່?
ບໍ່ ນັ່ງຊື່ ບໍ່ແມ່ນຕອກນະ ເສຍຫຍ້າວານ.
ເອີ ເບິ່ງຊີ້ນີ້ຄືວ່າລຳໄຮ່ລຳນາແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າບາງໝ່ອງບາງບ່ອນກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແລ້ວເດ້ເນາະ ຊ່ວງນີ້.
ມັນບ່ອນກ້າເຂົາບໍ່ທັນເນາະ.
ແມ່ນ ບາງໝ່ອງກໍກ້າມັນບໍ່ທ່ວງບໍ່ທັນ. ເອີ ຄັກໆໆ.
ມັນເຮົາຕາກເຄື່ອງກໍສະບາຍນະ ມັນບໍ່ເກາະໄດ້.
ແມ່ນນະ.
ມັນຄືນ້ຳໝາກຈັບ ນ້ຳໝາກຈັບເຮົາຕາກເຄື່ອງກໍເກາະ.
ໂອ້ ມັນເຈາະກອດຄໍຄົນພຸ້ນເດ້ຫຼອດ. ມັນຕົກໂລດ.
ເຄື່ອງປູກຢູ່ເຮືອນຫ່ຽວໄປແລ້ວ.
ມັນບໍ່ໄດ້ຖືກນ້ຳ ນ້ຳມື້ນີ້ກໍຫ່ຽວເດ້ພີ່ນ້ອງນະ ເພາະມັນແດດນີ້ 3-4 ມື້ເດ້.
ແມ່ນ ຢູ່ພຸ້ນແຮງບໍ່ອຶດນ້ຳ ຢ່າພາລູກ ຢ່າພາ ຢູ່ພຸ້ນແຮງອຶດນ້ຳ.
ມັນມາແດດໂລດ ຈັກມັນແດດແບບໃດນະພີ່ນ້ອງ ກຳລັງງົງເລີຍວ່າ ເອົ້າ ວ່າເຫັດອອກກໍບໍ່ເຫັນອອກນະ ວ່າຫຍັງຊິອອກກໍບໍ່ເຫັນອອກ ວ່າເຫັດອອກ.
ບໍ່ ແດດອັນຕະລາຍອີ່ຫຼີສອງມື້.
ແມ່ນ ແດດຈົນອ້າວ. ແຕ່ວ່າມາແລງນີ້ຄິດວ່າຕົກແລ້ວເບິ່ງ.
ເຫັດຊິອອກແລ້ວບັດນີ້ ຫາເຫັດຂາຍ.
ເຫັດປວກເດີ ເຫັດປວກຕຳທັນໄດ້ອອກເດ້.
ປີກາຍນີ້ໄດ້ຂາຍເດ້ ປີນີ້ບໍ່ໄດ້ຂາຍ. ປີກາຍນີ້ໄດ້ຂາຍເຫັດປວກ ແລ້ວກໍເຫັດເຜິ້ງຄາມ. ຂາຍຫົນທາງ.
ເຫັດເຜິ້ງໄດ້ເຮົາຄັກ.
ແມ່ນ ເຂົາບອກວ່າໄດ້ໄປຊື້ຊອຍ.
ເຫັດເຜິ້ງແລ້ວກໍແຊບ ເຫັດປວກ ເຫັດປວກຈິກນີ້ເຮົາບໍ່ມັກ ເຮົາ ມັນບໍ່ແຊບ.
ມັນອັນນັ້ນເນາະ ມັນ
ຈາງ ໃຄໄດ້ແຕ່ຜັດກິນ ຜັດໃສ່ກະດົງກະທຽມເພິ່ນນະ ບັກພິກ.
ຜັດກະເພົາເຫັດປວກ ຄືຄັກຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຊບຢູ່. ຖ້າແກງບ້ານເຮົານີ້ມີແຕ່ແກງ ແກງ ເມນູໜຶ່ງ ໂອ້ຍ.
ເຫື່ອຂ້ອຍຊິມາກິນແລ້ວກະໂດດແທ້.
ໂອ້ ເຮັດວຽກ
ຝົນຊິຕົກແຮງໄດ້ເຫື່ອອອກນີ້.
ກ່ຽວດອກ.
ບໍ່ເຫັນມັນຄຶ້ມແລ້ວນະ.
ເຈົ້າຂອງເຮັດວຽກເນາະ.
ຍອດສະໄລຢູ່ແຖວເຮືອນຫຼາຍ ຍອດສະໄລ ໝາກສະໄລ.
ໆ. ໂອ້ ຄັກເດ້. ກິນໝາກກໍມີບໍ່?
ມີ.
ໂອ້ ເກັບ ໂອ້ ເກັບມາກິນກັບລາບເລີຍເດີ.
ມື້ໜ້າເກັບມາໃຫ້ສາວບຸນ. ລາບຫຍັງເລີຍ?
ລາບຫຍັງກໍໄດ້ເນາະ.
ບໍ່ ຄຳເອົາມື້ໜ້າກັນ
ກິນກັບແກງນ້ອຍກໍມີ ໂອ້ ຄັກ. ເຮົາມັກຢູ່ເດ້ເຮົານະ.
ເກັບໃຫ້ສາວບຸນຢູ່ມື້ໜ້າ. ຍອດງາມໆເລີຍຍອດຫະ.
ຄັກເດ້ ແຊບເດ້.
ນີ້ເຮົາເກັບມາກັບຊຸບໜໍ່ໄມ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ ໝາກມັນນະ. ເຮົາມັນນະ ເຮົາຈາມເອົາ.
ເຮົາລະມັກແກງໃສ່ນັ້ນຕົວະ ໃສ່ໜູ.
ແກງອັນນີ້.
ແມ່ນ.
ກິນໄດ້ກໍບໍ່?
ໂອ້
ໂອ້
ແກງເຫັດປວກຄືກັນ.
ແມ່ນ ເຫັດປວກມັນຫວານ ເຮົາຕ້ອງໃສ່ຂົມ.
ແມ່ນ ແກງເຫັດປວກເມຍເຮົາໃສ່ໄວ້ນີ້ໃຫ້ເຮົາຕະຫຼອດນະ.
ໂອ້ ມື້ໜ້າໄດ້ຊິເກັບມາໃຫ້.
ໂດຍ ເຫັດປວກອອກກ່ອນຊະ <laughs> ລະວັງໜາມຈັບເລີຍລະ.
ຍອດນີ້ກໍ
ປາໂທ້ ມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວໄປເອົາຂະໜົມມາໃຫ້ຫຼ້າກ່ອນ. ໂອ້ ເຮັດ ນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສາວລາວເນາະ ມື້ນີ້ ສາວລາວມາມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ວານນີ້ບໍ່ພີ່ນ້ອງ ຄືມື້ໃດເນາະ 15 ຕົ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ຄອບຄົວລາວກໍມີແຕ່ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເສົາເນາະ ກັບດິນດອນຕອນຫຍ້າ ແລະກະນ້ຳໃນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນຄອບຄົວທີ່ຍັງບໍ່ສົມບູນເນາະພີ່ນ້ອງ ຍັງບໍ່ໄດ້ຕັ້ງຫຍັງຂຶ້ນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂະໜົມໄປໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃສ່ຂະໜົມບາດນີ້ສອງອັນລະ. ອອກມານອກພີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດ.
ໂອ້ ຕົວນີ້ບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ຕົວນີ້ມັນເຈາະບໍ່ໄດ້ເລີຍ. ບໍ່ໄດ້ເລີຍ.
ບໍ່ໄດ້ກໍບໍ່ຕອກ ເພາະມັນໂຄ້ງໄງເດ້. ປະເນາະ ເອົາລະ ໂດຍ ໂດຍ ຂະໜົມພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນີ້ບໍ່?
ໄປຊະ ມີແຕ່ເຮົາອອກໄປປ່າກ່ອນເດີເອື້ອຍເດີ ເນາະ. ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທາງຄອບຄົວເອື້ອຍເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະບາຍດີເດີ ໂດຍ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອາກາດກະມືດ ກ້ອງກະມືດບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂອ້ ລົງມາຖ້ວມແລ້ວບາດນີ້
ແຕ່ມືດໆບາດນີ້. ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ບ່າວຍາວຂໍຈົບຄລິບ ປິດຄລິບລົງກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ບາດນີ້ຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນທາງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ກັນເບິດຄູ່ສູ່ສູ່ຄົນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບຂອງບ່າວຍາວຄືເກົ່າຄືເດີມເນາະ. ເວົ້າບໍ່ຖືກບໍ່ຕ້ອງ ບໍ່ຈົບບໍ່ງາມໃນຄລິບນີ້ ກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ສະບາຍດີ.